สวัสดีทุกคนนะครับ ผมสต็อปนะ วันนี้จะมาล่าบอส เดี๋ยวจะได้รู้ว่าบอสแต่ละตัวมันให้ของอะไรมั่ง คือบางทีมันก็สุ่มได้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เริ่มจากบอสมาใกล้กัน มาเร็ว เรียกไม่มาเลย มาแล้วนะ เราก็หลบไปนะ ถ้าไปยืนตรงนั้นมันตบได้นะ แม็กหมดเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ถ้าเป็นพรีเมียมสามารถกด F10 แล้วก็ซื้อแม็กได้เลยนะ แต่ถ้าไม่มีก็กดไม่ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันบอสตัวหนึ่งมันใช้กี่นัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กใหม่กัน100ผ่านไปนะ ตก เดี๋ยวแป๊บนะครับ พอดีผมอัพโหลดลง YouTube ด้วย มันกระตุก 200ผ่านไป เท่าไหร่ 260 ครับ 260 นัดนะ ประมาณ 200 ถึง 300 นะ ได้อะไร ได้เกาะเขียวนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ วันนี้ผมไปฟาร์มมาเนี่ย ได้มาก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 อย่างนะครับ ได้มา 12 ชิ้น บอสตัวหนึ่งจะได้ของตกตัวหนึ่งนะ สำหรับคนที่ไม่เคยฟาร์มนะ คนที่เคยฟาร์มก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูอีกตัวดีกว่า ไปดูย้ายเซิร์ฟอ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะมีป่ะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะฮะ เมื่อกี้เราไปฟาร์มแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเข้าอีกตัว นี่เป็นเซิร์ฟธรรมดานะครับ คือผมไม่อยากเข้าไปอ่ะ มันไปแล้วบางทีฟาร์มอยู่โดนยิงของตก เดี๋ยวผมไปพรีเมียมดีกว่า พรีเมียม ก็ โหลดนะพรีเมียมก็จะมี5เซิร์ฟนะเมื่อกี้ไปเซิร์ฟ1ตอนนี้ไปเซิร์ฟ2มัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามีบอสป่ะ มาเมื่อกี้ไปเซิร์ฟ2มาบอสไม่มี นี่บอสเซิร์ฟ3ครับ นี่นะมันนอนอยู่ สงสัยมันจะง่วงนะ มันไม่ได้ตายนะฮะมันนอนเฉยๆอย่าเข้าไปใกล้นะ <laughs> มันตกนะ เดี๋ยวปลุกมันกันแป๊บหนึ่ง ลุกแล้ว มา เดี๋ยว ผมตัดไปตรงที่บอสตายแล้วกันง่ายดี บอสตายแล้วนะ ได้อาร์คนะ กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นะฮะได้มาละอาร์ค ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ 4มีอีกตัวหนึ่งแล้ว คือ ผมอยู่มังเนี้ยบัดดี้ มันจะมีบอส2ตัว แคมโพสก็จะมี2ตัว คือบอสมันมีเกือบทั่ว map อะครับ แล้วผมจะล่าตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยย้ายไปที่หนึ่ง มันจะอยู่ช่วง ตัว Y นะ บอสตายแล้วนะ <laughs> มันไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้เป็น EXP แทน EXP up skill <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ไปเราไปดูอีกเซิร์ฟกันดีกว่า โอเคฮะตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟ5นะ มีอีกหนึ่งตัวละ คนที่ไม่เคยฟาร์มก็จะถามฟาร์มไปทำไม คือมันเอาไปขายได้นะ แบบเซตเขียวมันก็จะครบเซตของมันเอาไปขายได้ ราคาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า มี3คนในเซิร์ฟ ตอนนี้ผมอัดอยู่ก็ช่วงตี 1จะตี 2ละคนมันเริ่มน้อย อัดตอนกลางวันไม่ได้ครับคนเยอะไม่ได้บอสเลย แย่งกันฟาร์ม โอเคเดี๋ยวไปดูตอนตายดีกว่า ตอนนี้ผมยิงก็จะตายแล้วนะมาดูดีกว่าว่าได้อะไรกัน ได้อะไร มันได้ปืน ปืนอะไรไม่รู้ <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวตรงนี้หมดละเราย้ายเซิร์ฟดีกว่าเอ้ยย้ายจุด ไปตรงนี้นะ จะมีบอสอยู่อีกตัวหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วฮะ แถวเนี้ย จะมีบอสอยู่ในนี้ครับ ช่วงในนี้กับข้างนอก เดี๋ยวมาดูดีกว่ามันมีหรือเปล่า ไม่รู้ใครมาล่านะ ไม่มีแล้วครับ คนมาล่าไปละ เดี๋ยวเรา ย้ายเซิร์ฟดีกว่าไปดูเซิร์ฟหนึ่งว่ามีป่ะ โอเคเดี๋ยวผมหาที่ยืนยิงบอสก่อน ตอนนี้ผม ย้ายมาสปริงนะฮะมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ผมไปดูพวกไอเนี้ยบัดดี้อะ บัตเตอร์อะไรเนี่ยฮะหมดละบอสหมด มีคนมาแย่งฟาร์มหมดละ นี่แอดนะฮะเป็น คนดูแลเซิร์ฟอะเหมือนก็เป็น GM นะครับ ใจดีมากครับ เดี๋ยวลองแกล้งคุยกับแอดแป๊บนึง เมืองสปริงหน้าเป็น แบบมันน่าฟาร์ม skill ครับผีมันเยอะมาก เดี๋ยวผมฟาร์มผีธรรมดาแป๊บนึง เดี๋ยวไปดูบอสตัวต่อไปดีกว่าว่าจะมีเปล่า แอดมานะฮะ เนี่ยแอดนั่นGM เซิร์ฟ เป็นคนที่ ดูแลดีมากเลย แกล้งขอรถแอดไป มาแล้วฮะรถ โอ้ มาสวัสดีครับเมื่อกี้พอดีหลุดนะ เมื่อกี้อยู่เซิร์ฟ3นี่ผมย้ายมาเซิร์ฟ1ละ มาล่าบอสตัวต่อไป มันอยู่นู่น เดี๋ยว มาดูกันดีกว่าว่าจะได้ของอะไร โอเค บอสตายแล้วดูดีกว่าได้อะไร อะไรเอ่ยกระทะนะฮะ ได้กระทะไปทอดไข่นะครับ ได้กระทะนะฮะ เอาแล้วครับตั้งแต่ฟาร์มมาเพิ่งได้กระทะ อลูมิเนียม ได้กระทะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูเซิร์ฟต่อไปดีกว่าว่าจะมีบอสป่ะ ครับตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟนึงละ ดีมีบอสพอดี โอเคเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าได้อะไรกัน โอเคบอสตายไปดูดีกว่าได้อะไร ได้เกาะนะฮะ ได้เกาะตำรวจ โอเคครับ โอเค นี่ตอนนี้ผมมาอยู่ ที่นี่ฮะ บัตตี้มีบอสอยู่ตัวนึง สปริงหมดละ ผมไปฟาร์มมาหมดละ ดูตัวนี้ดีกว่า วิ่งหนีกัน อย่าตบกู โอเค เดี๋ยวดูตอนบอสตายดีกว่าว่าได้อะไร บอสตายแล้วฮะ ไปดูก่อนได้อะไร ได้ดาบนะครับ ได้ ดาบ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอีกเซิร์ฟดีกว่า ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมมาอยู่ เซิร์ฟธรรมดานะฮะ เซิร์ฟ2 ซึ่งเป็นความเสี่ยงมาก ถ้ามีคน ไม่รู้จะโดนยิงไหม มีบอสตัวนึงเดี๋ยวมาดูดีกว่าตอนนี้จะได้อะไร บอสตายนะ ได้เงินนะครับ ได้ 10,000 นะ 9992 <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปดูเซิร์ฟดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่เซิร์ฟแล้วนะ มีบอสอยู่เดี๋ยว มาดูกันว่าจะได้อะไรนะ บอสตายนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าได้อะไร ได้หมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อก เป็นหมวกกันน็อกที่ใส่แล้วถึกทำให้อึดขึ้นนะครับ แต่ บางทีก็โดนนัดเดียวแตก แต่สำหรับผมผมว่ามันใส่แล้วอึดขึ้นหน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูอีกเซิร์ฟดีกว่า บอสตายแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า จะได้อะไร หมวกตำรวจนะครับ ได้หมวกตำรวจ นี่นะ โอเค ก็ สรุปก็จะได้ประมาณนี้ ผมว่าเซิร์ฟ ไอ้ เนี่ย เซิร์ฟพรีเมียมจะ มีโอกาส drop ของดีกว่านะ สำหรับผมนะ แต่ก็โอเคฮะ บางเซิร์ฟ มันก็ drop ของดีกว่า แล้วแต่ดวงผมว่า โอเคก็จะมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาของไปเก็บละ สรุปวันนี้ได้มาหลายอย่างนะ 2 ตัวนะฮะ ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียว วิธีเก็บของผมก็ง่ายๆนะ เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า นี่นะฮะวิธีเก็บของผมก็ เข้า เลือกตัวละครจะเก็บของเข้าเซิร์ฟธรรมดานะฮะ แล้วก็เนี่ย เข้าไป PVP no drop ครับ คือไปให้เขายิงตายอ่ะแล้วเราจะสามารถเก็บของได้ ไม่จำเป็นต้องวิ่งไป safe zone ก็ได้นะ สรุปง่ายๆ อันนี้ได้มากี่อย่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17นะฮะ ตัวนี้ 17 นะ ตัวนี้ 8 9 20 11 22 23 24 24 อย่างนะ 2 ตัว ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการฟาร์มบอส บ๊ายบายครับ